สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องนะครับหมีนะครับ Bearbrick Worldwide Tour 3 นะครับ Jackson Pollock Studio Chrome นะครับในกล่องนี้มีทั้ง 100% และ 400% นะครับก็ตัวนี้กล่องก็จะเป็นสีขาวธรรมดานะครับแล้วก็จะเขียนรายละเอียดเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ก็หมีนี้นะครับก็ได้ pre-order มาจากร้าน Haus of Collector นะครับ ก็ใครสนใจสั่งหมีก็สามารถไปสั่งได้ที่ร้าน Haus of Collector นะครับมานะครับเรามาแกะกันนะครับ ครับก็เวลาแกะผมจะแกะจากตูดนะแล้วก็ ตัดสติกเกอร์ออก เสียบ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  โอ้ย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 ทะลุปะวะไม่ทะลุ ได้แล้วนะครับ ชึบ นะในกล่องนะฮะก็จะมี กล่องพลาสติกด้านในเหมือนเดิมเป็นเรื่องปกตินะครับตัวนี้เป็น chrome version นะฮะ ก็จะเป็นสี ตัวลายเขาจะมีสีโครมด้วยนะครับ ก็บนกล่องก็จะต้องตัดอีกรอบหนึ่งเพราะมันมีใบอะไรก็ไม่รู้นะมีปกติไม่เคยมี ปั๊บ นี่ นะครับ ตัดสติกเกอร์ชึบแล้วก็เทป อันนี้ไม่มี นะก็ นี่ฮะชึบปึ๊บโอ้ อุ้ย ตัวจริงสวยสวยมากนะฮะก็นี่ฮะดู 100% ก่อนนะฮะ อะไรก็ขยับแขนขาได้นะฮะขยับแขนขาได้ นะครับตึ๊บตึ๊บ ขาถอดได้ด้วยนะแต่ไม่อยากถอดนะสีสวยมากนะฮะแล้วสีมันสะท้อนแสงด้วยนะมันสะท้อนแสงด้วยนะครับ นี่สะท้อนแสงด้วยนะฮะ ก็สวยมากเป็นตัวอาร์ตตัวหนึ่งที่สวยนะครับก็แจ็คสันพอลล็อกนะฮะก็เป็นศิลปินที่มีเทคนิคชื่อว่าเป็น dipping นะครับเป็น dipping ก็คือเขาจะเหมือน ใช้การแบบ เขาเรียกไงอะหยดสีลงไปแล้วก็ทำเป็นลวดลายนะครับก็มาดู 1,000% บ้างเอ้ย 400% กันบ้างดีกว่า นะครับ ก็นี่นะตัวใหญ่ นะก็นี่จริงๆก็ออเดอร์ 4,000% ไปด้วยนะครับแต่ว่า 1,000% ไม่ได้นะครับโดนตัดยอดนะครับ ก็นี่นะฮะก็มือก็ขยับได้นะหัวขยับได้นะขาก็ขยับได้ นะ สีสวยนะครับตัวนี้สีค่อนข้างสวยนะครับ ก็ข้างหลังนะครับก็จะเขียนเลยนะครับ Jackson Pollock นะครับสตูดิโอนะครับ สวยมากนะครับตัวนี้นะฮะ ก็ นะฮะวันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับกับการแกะกล่องหมี Jackson Pollock Chrome Version นะครับ